เอานะคะนี่ บ้านสวนลุงเต่า นะคะวันนี้ก็ บ่าวมืดเกิดปัญหา ต้องมาแก้ไขอีกนะคะ ที่ทำเมื่อวานเนาะ เมื่อวานก็เป็นเวรนะคะน้องปุ๊ก็ไม่ได้มาเนาะ ก็เลยวันนี้เป็นเวรภาษา ก็เลยได้มานะคะโอ้ยไม่ได้มาตั้ง หลายวันตั้งหลายตั้งนานไม่ใช่หลายวัน มะม่วงใหญ่หมดแล้ว ว้าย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 เปิดน้ำ นี่แม่ยุพิน แม่ยุพินสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เปิดยัง
อันนี้เป็นเป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่เหรอ
ป้า นหน่วยใหญ่แต่
นี่นี่นี่
ถอนมาพี่
นี่
ฮะ
มะม่วงพันธุ์ใหม่นี่
อ๋อจะเปิด
เหลือครึ่ง
มะม่วงไร้เปลือก
นอนกิน
มะม่วงไร้เปลือกไร้เนื้อ
เหรอ
อืม
มะม่วงไรเปลือกไรเนื้อมีลูกเดียวนี่บอก กับเบาไป นี่เปิดน้ำต้อยยเฮ้ย โอ้โหรถรถแบบนี้
เอาอีกแล้วคู่อริ
ป้ามะม่วงไหม
คู่อริของคุณสุดามาแล้ว
ไหน
นี่
คูดวลีดิ
ดูสิมาถึงก็สั่นปีกใส่เลยเนี่ย
มาแล้วก็ถึงเลยได้คนน่ะ
ฮะ
สั่นปีกซะเลยนะ
มาแล้วก็มากระทำเราได้นี่น่ะ
เออเห็นย่าปุ๊บต้องออกอาการแบบนี้เลย
โอ้เพิ่นเห็ดอัน เพิ่นเห็ดกระเทิบอันนี้บ่ เห็ดออกมานั่ง
เป็นไรเป็นไรฮะ โอ้สั่นปีก
คุณ เสียบอย เปิดแบบฮดในโตแต่ละอันเลยเหรอ แม่นบ่
ทอมันแตกอยู่นะเมื่อวาน รถไถลูกคนเหยียบอยู่
อ๋อ ก็เลยให้มาเห็ดอันเบิ่งท่อ ปิดน้ำเลย
กินแล้วบ่
เห็นบ้องอันนี้แล้ว อ่ามีราง มีรางด้วย มีรางน้ำน้อย แก้ไขปัญหาด่วน
เมื่อวานต่อที่
ตรงนั้นเพิ่งก็ทำคอก
เมื่อวานต่อที่นี่
เออเออเออ
ผมผมรุดที่
โอ้นี่มันทอสปริงเกอร์
ขาวมันรุดครับ
ปิดปิดออกก็ได้ต้นมันมีทอนี่มีทอเข้าห้องน้ำแบบมันหลุด
ท่อของน้ำบริแตกครับ
ฮะ
บริแตก
บ่แตกบ่ต้องใส่เลย
อันนี้ท่อสปริงเกอร์ครับ
อ่ะปิดเลยปิดเลยมันบ่ได้ใส่สปริงเกอร์น่ะตัดออกเลย
มันมันไปทางฝั่งนี่บ่แม่น
บอบอมันคนละโซน มันคนละโซนปิดปิดนี่ก็คือจบแล้วนี่
ครับแล้วก็ปิดไปที่เนาะเออแม่นมาปิดเลย
ตัวปิดจุกมีอยู่ มีมีอยู่ข้างในน่ะ
ผมบอกผมว่าผมจะได้ปิดเลย
เอาปิดเลยตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ใส่ พอมันมันมันไปสุดแค่บางนั้นบางนั้นมันก็ไหลของมันไปไปแล้ว ตัดปิดเลยมันหลุดบ่
มันรูดบ่มืด
บ่ พอปิดเลยมันมีจุดปิดอยู่เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเอาเนื้อมาตัดหน่อยตัดแล้วก็ปิดเลยจนพอระบบน้ำมันเดือดตกมันนั่นก็พอ
มันเห่าอะไร
โอ้นหาวคนรถในทางพุ่น แก้ปัญหา อันนั้นสร้าง สร้างเพิ่นมาเฮ็ดอันนั้น
ไปตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
เช้าเลย
ตีห้าครึ่ง
ต้นมะม่วงต้นมะพร้าวกินปู
เจอมะพร้าว
เดี๋ยวมืดรับเหมาตรงนู้นดิมืดอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะบอกให้
<laughs>
ใครจะมาทำงานหามืดนะ
มี
มืดรับเหมานะ
เออ
ผู้รับเหมาว่ายังไง
ไปจะถึงบอกเพื่อกระเป๋า
มีงานมีงานเพิ่ม นี่ก็ช่าง ทำเล้า อันนี้หมัก อันนี้หมักลำไยบ่ สองเป็ดดู
ต่อบางนี่รุดบางหุ่น
เออเจ้าก็ไปหาคนนู้น เออลุมเลยนะ น้ำกินอยู่ในถังแดงกันนู่นนั่นน่ะ เหลือน้ำกินอยู่ถังแดงอ่ะ
ปิดกระจุกตัวนี้
อะ
ปิดว้าวมันก็บ่ไหลเลยนะครับปิดว้าวมันบ่ไหล
เดี๋ยว
แต่ว่ามันบ่ได้ใส่ครับ ปิดเลย
ไม่เป็นไรกินเลย
เพราะว่าต่อมองนี่เห็นแตก
ตัดออกเลยเนี่ยเลย
ไหนไข่เจียวอยู่ไหน มาไม่เห็นไข่เจียวเลย ไปไปดู ทำไมถึงมอกออกลอกแบบนี้ล่ะ
ไข่เจียว
เธอกินเยอะเกินไป
วันนี้ วันวันนี้เราเราจะอุ้มเอาเธอไปด้วย
พวน
ไปไหม
จะอุ้มไปไหน
เพราะว่า ได้ตะข่ายมาแล้ว
อุ้มไปเที่ยววังปู่เหรอ
อุ้มไปเที่ยวบางปูไปไหม
ทำไมเธอเดินขยเยกแบบนี้
ไอเจียไปเล่นโคลนสงสัยไปเล่นโคลนหน้าห้องน้ำแน่เลยเนี่ย
อืม
โอ้ ดูสภาพนะฮะ
อือหือ
จากตัวดำเป็นตัวแดง
อือหือ ท้องโตเชียวนะ ไปแล้วไปแล้ว ก็ไปตัวตึง เอ้ย เต็มตาราง ตัวตึง
ตัวตึง
แห่งสวนลุงเต่า
ตัวตึง
คนนะ
ทีนี้เคยทำมากระเจียว
กุ๊ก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 
ก็เราตี
ถูกใจนะฮะป้าโยพินบอกว่า
ไม่ถ้าเราตีแบบ
เขาอยากได้ที่มันดูสวยงามสไตล์วินเทจไปเลย
แล้วก็เทพื้นเลย เราเทพื้นเสร็จปุ๊บแล้วก็อิฐวางเรียงเลยที
ทำไมไม่แนะนำเขาแบบนั้นอ่ะ ทำไมไม่แนะนำเขา
นี่แหละผมก็ทำอย่างนี้แหละ ผมเปลี่ยนจากอิฐแดงเป็นอิฐบล็อกแล้วเนี่ย
เหรอ
อิฐแดงช้า
อย่างนั้นก็ไม่ต้องขุดล้าง
เป็นความชอบของเจ้าของบ้านเขาเรียกว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่
เอาแต่หญ้าก็พอไง นี่จะตีแบบแล้วเทพื้นเลยไง
ตามใจหนูใช่ไหมพี่เสือ ตามใจหนูใช่ไหม
เอาอิฐบล็อกวางเลย
ตามใจ
อ้าวนี่อะไรลอยมานี่
เขาฟังอีกบอก คนเดียว
สายไฟหนูนี่แหละ
สอง
คนเดียว
ไปเฉาะมันอ่ะ
ไปล้างหนูใช่ไหม
นั่นน่ะแค่จะทำเหมือนตอนนั้นแต่ไม่เอาท่อ พี วี ซี
อืม
อืม เลยทำแบบนั้นแต่ไม่เอาท่อพี
ฝั่งนี้ไม่ต้องเพราะดินมันเสมออยู่แล้วไง
วี ซี
เอาอีแดงมาฟัง
เพราะดินมันเสมออยู่แล้วก็เน้นตรงนี้เนี่ย
ถ้าอิฐแดงมัน ช้า
นะ กระบอกไอ้นี่ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
มันไม่คมเลยใช่ไหม
มันไม่ใช่มืออาชีพ มันไม่ใช่บอกขยัน หนัก
อันนี้เป็นท่อไฟเหรอนะสีเหลืองเนี่ย
ใช่ครับ เอาแต่หญ้าก็พอไม่ต้องเอาดินหรอก
ระวังท่อไฟนะอินทิรามีท่อไฟด้วย
เอาย่าออกย่าไปไหนแล้ว
อืม
เราจะตีแบบมาตีพื้นเลย เทเสร็จปุ๊บเราอิฐบล็อกวางเรียง
อืม
ปูนเหลือก็กรอกลงเราหงายเราหงายมันขึ้นไง
เอาช่างช่างเหตุอนนาเพิ่นเมื่อเหรอเสียบ่อย
นี่เก่าหรือมั้ง
ช่างเห็น
เราไปกินข้าว
เข้าเลยเข้าช้าง
เอาเที่ยง กี่โมงแล้วเนี่ย
เมื่อจังไดเขาจะกินรายวันเนาะ
เดี๋ยว
เร็ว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 เร่งมือหน่อย
นี่ขนาดยังไม่ได้เป็นคุณนายบ้านนี้แล้วเนี่ยยัง
เร็วเร็วเร็ว
อืมยังขนาดนี้เนาะ
เห็นไหม ถ้าได้เป็นคุณนายจะเป็นยังไงเนี่ย
ชี้นิ้วชี้ตีนเลยอ่ะ
เร็ว อย่าอู้อย่าอู้
หิวน้ำหิวน้ำ
กระโดดลงไป
จะเอาน้ำอะไรคุณ
กระโดดลงไปเลย
น้องเสือ
ไม่มายืนคุมนี่ก็ช้ากันจังเลยเนาะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ป้าก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
คุณนายคุณนาย
ออกแรงหน่อย รู้ไหมยืนเนี่ยมันร้อนนะเนี่ย
โอ้ย ไม่รู้เห็นเจ้าของหรือเปล่า อืม วันวันนี้งานใหม่นะคะ งานใหม่คือตรงนี้นะคะ ที่แม่ยุพินให้ทำนะคะ เป็นที่ อ่าน้ำ ที่ดื่มน้ำเป็ด เมื่อวานเห็นลุงทำตรงนี้นะคะ นี่ เห็นลุงทำตรงนี้ แล้วก็พา เอฟ ซี เดิน